สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสู่ขู่สู่คนครับพ่อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับมื้อนี้มาพร้อมสาวสีคือเก่าครับพี่น้องวันหยุด มากินนำกันแซ่บๆคือเก่าครับครึ้มได้พี่น้องมื้อนี้ฝนกำลังสิมา หังก็เป็นตกครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วมาพี่น้องมา ลงลงทะเล <laughs> ยำหอยนางรมพี่น้อง
ลงทะเลตาม
อืม
สัญญา
ยงลงทะเลตามสัญญามันเอามันห่อนฝนก็สิมาก็ลงทะเล พี่น้องบ่เป็นหอยนางรมกับปุกครับพี่น้องหอยนางรมถุง <laughs> ก็คือกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
แก้ขัดไว้ซะก่อน
แก้ขัดกับ โอ้ย เขาเอิ่นว่าหยังก่อนแม่ สาลาย
สาหร่ายยำสาหร่าย
สาลายพี่พี่น้องกับหัวกระเทียม กับอันพริกพริกพริก
พริกขี้หนู
พริกเล็กพริกขี้หนูเออเล็กแต่จิ๋วไอ้จิ๋วแต่
จิ๋วแต่แจ๋ว
เขาเอิ้นน่ะจิ๋วแต่แจ๋วโอ้ยเอากับผักหมู่บ้านนะครับที่เหลือ ผักคะน้ากับผักสลัดเนี่ยผักชีกับบักแตงเนี่ยมาพี่น้องมา บ่บอกไรยายห่างจวดจาดโลดเดี๋ยวฝนมา <laughs> เร่งๆเจ้าเจ้า
พริกกับกระเทียมเจ้า
มา หกถุงหมดเลยพี่น้อง เป็นถุงเป็นถุงหกถุง มางามบ่ต้องเก็บดอกเดี๋ยวสิเดี๋ยวนะ
เอามันสิลงมันสิลงเข้าบ่วงก่อน
ร้อยใส่ ลงลงส่วนโลด
มันสิลงเข้าบ่วงก่อน
อือหือ
กับบักแตง
อืมแก้มพริกขี้หนู
ไปหาผักกระถินยอดผักกระถินอยู่ไสก็บ่มีมีแต่
อืม นี่จะเอาบ่เนี่ย
หึ
อืม สาวสีบกกิน
มีแต่ยอดผักกระถินเป็นเป็นเพีย
หื ยามนี้เป็นเพียพี่น้อง อืม
ฝนบ่ตกห่ำมันนะ
คือกรึบๆดีแท้ โอ้พี่ขี้หนูยังคือจวดแท้ หน่วยหน่อยหน่อยนึง
เล็กพริกขี้หนูหยังวะ
หื บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องมื้อนี้
ย้านฝนตกห่ำ
อย่างต้องห้ำ เอาโคเล่โคเล่โลด อืม ขวบ สดน้ำครับ อืมบวงพิเศษเล่น โอ้ยจวดจัดฟาดบึ้มอันนี้ เดี๋ยวกินจะบอกขนาดนี้ เอา ก็บอกกินเอาแซ่บเลย อืมสาหร่ายนี่ก็กรุบกรุบดีเนาะพี่น้องเนาะ สาหร่ายสาหร่าย อารมณ์บ่คือกินหลด
ตามสะดวก
อืม อืม ฟังเสียงกรอบขนาด อืม เหรอ
พอไปได้
เขาเจ้าว่า กินหอยนางรม เพิ่มสมรรถภาพว่าซั่นโอ้ย แม่นบ่
เพิ่มสมรรถภาพในการนอนหลับ
ในการนอน <laughs> อืม อืมหลงก็
ลงคอ
อืม ว่านใส่ก๋วยจั๊บก็แซ่บเนาะ จะเส้นเปื่อย
ที่เส้นมันเปื่อยหั้นบ่แม่นหยังเด้อ
อืม
ตอนต้มแล้วหั้นพอดีอยู่
อืม
แต่ว่าสิไปอัดอยู่หม้องอยู่นาทุ่งหนึ่ง
อืม
มันผัดมี เสียงรบกวนเนาะ ก็เลยย้ายหม้องใหม่บัดนี้
อืม <laughs> อืม เสียงฟ้าฮ้อง ฟ้าใหม่ฝนใหม่เพิ่นว่า น้ำยังมาอยู่ทางไกล
น้ำในหอย น้ำหอย น้ำหอย
อืม หือ เอามา
น้ำหอย
อืม ฝนตกแล้วครับผม หือ
อยู่ที่ซึ่งรู้สึกว่าทางนั้นตก
เนี่ย มันเป็นเส้นเป็นเส้นลง <coughs> พริกขี้หนูยังไม่เผ็ดอ่ะ เผ็ดอีหลี โอ้ย คิดว่ามันจะบ่เผ็ดเด้
ยามเจ้ายำเจ้าก็คิดว่ามันบ่เผ็ดติล่ะ
อืม
มันก็สิบ่เผ็ด
คือแต่ว่าเผ็ด ยัดใจยัดใจ
อื้อหือ คำบักใหญ่เลย
โอ้เอาติดในบ่วง
อืม
อืม สาหร่ายคำยังไงก่อน โอ้ คุณพี่น้องโอ้ย อื้อ นี่บ่เสียงหยัง อืม เรื่องหยัง
ครับ
ก็มือว่านตัวจับ
แซ่บคนละแซ่บคนละแนว
อืม แซ่บคนละแบบ โอ้โหคือกินคำใหญ่เลย
เอ้าหวานผักกะหล่ำ
หึ ก็มาเบิกกบมา
ผักกกมันก็สิเป็นหยังลำอ่อนอ่อนกินโลดแข้วเจ้าดีอยู่
หึ อืม เอาออกนำก่อน อืม คักอีหลีเด้ ย่านมันพริกเลยบัดนี้ พริกขี้หนูคักอีหลี สดใส่กับหัวกระเทียม
เป็นแนวเผ็ดเผ็ดใส่กันบ่
หึ
กระเทียมก็เผ็ดหื้น
อืม
พริกก็เผ็ด ลมเย็นดีเนาะ
อืม โอ้ย ฝนที่มา จังหวะมันลม เจ้าได้พี่น้อง เจ้าน้ำฝน บน <coughs> เจ้าว่าฝนที่หนีเด้ เจ้าฝนที่มา ขอโทษขอไปเด้อพี่น้องเด้อ สิเผ็ดๆมานี่มัน ไหลมาโหลด
บ่ได้กินพริกขี้หนูนำเจ้าข้อยยังเผ็ด
นี่ก็ เผ็ดบ่
อืม
ยำยำเผ็ด เป็นหยังล่ะคันกินบ่เผ็ด
พึ่มๆพึ่มๆมา
อืม คันกินบ่เผ็ดมันคือบ่แซ่บ ว่ะ อืม
อืม
หืม
มัดไว้อยู่ก็ยังปลิว
อิหยัง ผม
ผมพอกระเทิน <chuckles>
ผมพอกระเทิน สิสั้นก็บ่สั้น
อืมบ่ยาวก็บ่ยาว
ยาวก็บ่ยาว กรอบดีครับ
หอยกรอบบ่หรือว่าผักคะน้ากรอบ
ผักคะน้า
<chuckles> นึกว่าหอยกรอบ
อืมหอยแนวใดวะกรอบวะ หอยแครงเด้ กรอบกรึบๆดี โอ้โห เขาเห็นมาจากอิหยังวะ
อิหยัง
อืม ก็ แม่นบ่ฮึ เพิ่นว่าซั่น จักบ่าวท้าวเอิ้นถูกเอิ้นผิดพี่น้อง <coughs> กรอบดี
อื้อ ลูบผมหลายก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ
หืม
มันรก
นมนม
มัดขึ้นไว้อยู่เด้อ รวบขึ้นไว้อยู่มันหั้ก
ธรรมชาติเนาะ <laughs> กินในยอดก็ลำมัน แซ่บดี อืม เสียงพูดอะไรมา
เสียง เด็กน้อยมันขี่จักรยาน เด็กน้อยปั่นจักรยานก็มาเป็นแก๊ง
อืม เดอะแก๊ง <coughs> แก๊งยัง <coughs> แก๊งแฟนฉัน คนอ้วนคนผอม
อืม คำสุดท้าย
เอาหมดอ่ะ
บ่หมด มันก็เต็มบ่วงคำสุดท้าย
เบิ่ง ยังหมดสุดท้าย
ส้มก็ได้
อืม กำมาลง <coughs> ขอโทษขอไปครับพี่น้อง
มัดไว้รวบไว้ ปลิวแว่นๆ
หืม
มันสิได้ก้นโหลนพู้นบ่แนว
อืม
<laughs> ก้นโหลนแล้วห่มขาวเลยเด้เนาะ
ฮะ
บ่าวท้าวสิหน้าขี้แหแล้วมัน
อืม พริกยัง
อืม
บ่ได้กิน
บ่ <laughs>
<laughs> เห็นตักหลายๆหน่วยผมบ่ได้มุมเลย บ่สิได้ ข่อยเผ็ดแล้วมื้อนี้
เอาแม่คำสุดท้าย
อืม เผ็ดแล้วก็เลย เอาพริกออกไว้
เห็นเจ้าตักเขาว่าแม่นเจ้าสิใส่แนมนำอยู่
อือฮึ
<laughs>
อืม
เอาเอาไป
พริกขี้หนูเลย
อืม กับพริกขี้หนูหั่นตั่วเนาะ
ของแท้เลย พริกของแท้
ไปกินน่ะ บ่กินบ่ได้
โอ้ย จับคักทุกพี่น้อง มึงแต่ง ขอเด้อ
<laughs> ยำบักแตงก็ยังฟัง ฟังรสชาติ
ฟังเสียงเนาะ
มันก็กรอบแล้วเนาะแตง
เนี่ย ลมพัดนี้ขึ้นอยู่อยู่ก็เผื่อ
อืม
ฝนก็ได้
พุ่นล่ะเสียงฮ้องมันก็ลงไปทางใต้ มีแม่แล้งบ่ มันก็ตกไปแต่ทางอื่นทางเรามันก็บ่ตกมา
ปากที่ล่ะ ครับตาฟัง
จักแหล้วเห็นเจ้ามิดอยู่เนาะข้อยก็เว้าตั่ว
<laughs> อ่ะ โอ้โอ้พริกขี้หนูเผ็ดอีหลีพี่น้อง ใส่เข้าไปกินกับว่ามันคือบักพริกบ้านเฮาว้าย คนละอย่าง คักหลายเผ็ดๆแซ่บพี่น้องยำหอยนางรมเดี๋ยวสิเอาหอยนางรมแบบใหญ่ๆ ซ้ำเห็นเนาะ ใหญ่ๆซ้ำองมืออืมเดี๋ยวมากินให้พี่น้องมึงอยู่ครับมื้อนี้เอาแบบน้อยไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ส่ำฝ่ามือ
ฮะ บรรยากาศดีๆครับมื้อนี้สิครึมๆฝนกำลังสิมาเว้าเรื่องฝนหนีซ้ำ <laughs> บ่มาซ้ำพี่น้องอ่า
เอาลัดมันไว้เว้ย
เว้าลัดไว้แล้วนะครับมื้อนี้พามา มองมือว่าน แต่ว่าคนละแจครับพี่น้อง คนละมุม นี่ละ สีสีว่าสีเขียวๆก็บ่แม่นเขาเอิ้นสีหยังล่ะ สีออกส้มๆไปพุ่นแหละคันแท้เด้ดูดใหม่ เอาพุ่นละบัดยามเขียวพุ่นละพี่น้องจังสิเห็นเนาะจังสิงามเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับมักกะไลถึกใจก็แชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ